สวัสดีวันเสาร์ค่ะ วันนี้ก็จะมาโชว์เงินที่เราเก็บบลูเบอรี่แล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ พี่น้องจะได้ วันนี้แฟนนับให้แล้วเนาะพี่น้องนับเมื่อวาน เพราะว่าดิฉันไม่มีเวลานับเนาะไปทำงานเมื่อวานนี้พี่น้อง มาดูพี่น้อง อันนี้แบงค์50เอลนะคะ แฟนนับตังค์ให้ไปใส่ธนาคารวันนี้พี่น้อง Timo, paljonko rahaa on? Hä? Kerää Maria. Ituja. Hä? Paljon. แฟนใส่เป็นอันนี้ให้เนาะพี่น้อง แล้วก็เงินเหรียญด้วยเนาะ จะให้บอกให้ไปใส่ธนาคาร Itu ya tänään กินไม่ใช่หรอ 39 ยูโร วันนี้เอาถั่วงอกไปส่งร้านจีน 5,872 ยูโรพี่น้อง ถั่วงอกด้วยนะคะ อันนี้เป็นทำงานไปด้วยแล้วเก็บบลูเบอรี่ไปด้วยนะคะเนี่ย ประมาณ 1,000 เอลก็จะทำบุญนะคะ 1,000 เอล ช่วยเหลือโรงพยาบาลเด็กที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ กับผู้ใหญ่เนาะพี่น้อง ก็ประมาณ 500 เนาะ กะประมาณว่าเราทำโรงทานไปด้วย ช่วยเหลือ อะไรฮะ โอนเงินเข้าไอ้โรงทานที่เป็นของฝรั่งเนาะพี่น้อง วันคริสต์มาสนะ ประมาณ 200 แล้วก็ช่วยโบสถ์ 300 เนาะพี่น้อง ส่วนมากพวกเราจะช่วยเด็กที่เป็นโรค ไอ้อะไรอะ โรงพยาบาลเด็กที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ ทุกปีเนาะ ประมาณ 500 500 เนาะทุกปี ปีนี้เราก็จะทำโรงทาน ปีที่แล้วก็เมื่อช่วงต้นปี พวกเราก็ช่วยเนาะประเทศซีเรียเนาะ ดิฉันก็จะช่วยประเทศซีเรียประมาณ 500 เนาะที่ช่วยโบสถ์เนาะพี่น้องหลายทุกปีเนาะปีที่แล้วก็ช่วยเนาะที่ว่าไอ้อะไรที่มีสงครามไอ้อะไรประเทศยูเครนเนาะช่วยตลอดเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามีทุกๆร้อนอะไรเงี้ยถ้าโบสถ์เขาเรียรายช่วยเหลือผู้คนที่ว่าอพยพหรือตอนนี้เนาะสงครามมีเยอะเนาะพี่น้อง เขาก็จะส่งข้อความมานะคะ แล้วต้องการช่วยเหลือเรี่ยไรเงิน คนฟินหรืออะไรก็เหมือนบ้านเราเนาะทำทานไป ช่วยเหลือผู้คนเนาะพี่น้อง ดิฉันก็ช่วยได้เท่าที่จะช่วยได้เนาะไม่ได้รวยเนาะดิฉันเป็น ดิฉันคือมีไม่ได้รวยไม่ได้เป็นคนรวยเนาะแต่มีจิตใจที่ช่วยได้ก็ช่วยได้เนาะพี่น้องเนาะ ไม่ใช่อวดร่ำอวดรวยเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นเงินที่น้ำพักน้ำแรงที่เราไปเก็บบลูเบอรี่ด้วย แล้วก็ ขายผักขายถั่วงอกเนาะพี่น้อง เหลืออีกกี่เดือนเนาะเดือนกว่าๆเดือนธันวาก็จะ เก็บเงินที่ว่าเราขายถั่วงอกกับผักนะจะเอาไปช่วยเหลือ คนเนาะพี่น้องประมาณ1,000อันนี้เงินเก็บบลูเบอรี่เราก็จะไปใส่ธนาคาร เอาไว้ เพื่อวันหนึ่งดิฉัน คิดไว้ว่าวันหนึ่ง ประมาณ2 ปี 3 ปีเผื่อเก็บเงินได้สักก้อนหนึ่งก็จะไปซื้อบ้าน บ้านพักอากาศเอาไว้นะคะ บอกแฟนว่าเออ ฉันอยากมีบ้านสักหลังหนึ่งเป็นบ้านพักอากาศแฟนบอกว่าเธอต้องเก็บเงินเองนะฉันไม่ให้ ดิฉันบอกตอนนี้ฉันมีงานแล้วเป็น งาน ทำงานแบบยาวเนาะ มีคน เดี๋ยวจะเอาญาติเขามาค้ำให้เนาะค้ำประกันนะพี่ชายเขา พี่ชายแฟนบอกว่า ให้เธอเก็บเงินได้สัก40,000ก่อนว่าไง โอ้ยกำลังเก็บได้ครึ่งทางแล้วพี่น้อง เดี๋ยวอีก2 ปีแหละ อีก2 ปีก็ จะไปดูบ้านพักอากาศนะ ให้พี่ชายเขาค้ำประกันให้เนาะ บอกเขาแล้วล่ะ บ้านพักอากาศริมน้ำพี่น้องอยากได้มาก มีเสียงนกเสียงอะไรเนี่ย ธรรมชาติบริสุทธิ์เนาะ ที่ฟินแลนด์น่ะ บ้านพักอากาศสวยเนาะพี่น้อง ก็มาคลิปสั้นๆเนาะพี่น้องก็วันนี้ก็ไปร้านจีนมา ถือเงินโชว์ <laughs> เนาะรวยๆ ปีหน้าเอาใหม่ ทำงานด้วย เก็บบลูเบอรี่ด้วยต้องอดทน ต้องทนต้องทนจริง ๆ นะพี่น้อง ยิ่งกว่าทำงานก่อสร้างเด้อพี่น้อง แต่ดิฉันแบบ คือความว่าอดทนแล้วก็รักป่ารักธรรมชาติด้วยเนาะดิฉันชอบป่าอยู่แล้วไง อันนี้ได้แล้วก็ร้านจีนเขา พี่น้องร้านจีนเขา เห็นมีตำหนิตรงนี้ไหมพี่น้องเขาขาย5 ยูโรถูกมากเลย เนี่ยเขาบอกค่ะเออเอาไปเนี่ย5 ยูโรเขาลดให้ แล้วก็แพงนะยุคนี้น่ะ แพง ร้านจีนขายของไม่ค่อยแพงอะ แล้วก็ได้ฝรั่งมาสองหน่วยพี่น้องกินละ สองหน่วยก็10 เอโรเนาะพี่น้อง กินไปแล้วเนี่ย เนี่ย พริกนี้เอาเผ็ดมากเลย ตราแพนด้า <laughs> ยังเผ็ดเลย พริกแดง มาจากเชียงใหม่ วันนี้ก็จะเอาเงินไปใส่ธนาคารที่เป็นตู้สไลด์ อะไร ตู้ที่ว่าเขาเก็บเงินเนาะพี่น้อง เข้าธนาคารเลย แล้ววันคริสต์มาสก็จะเอาเงินไปช่วยคนวงเวียนประมาณ 1,000 เนาะ โรงพยาบาลโรคมะเร็ง แล้วก็โรงทานฝรั่งก่อน กะว่าไปปีหน้าเมืองไทยก็จะทำโรงทานไทยด้วยนะคะ หรือจะทำแบบข้าวกล่องเนาะพี่น้อง แจกตามถนน แจกตามถนนในพัทยาหรืออะไรก็ได้ แล้วแต่ตรงไหนเนาะ ก็ดูไป ปีนี้ก็ได้แค่นี้เนาะ ผลไม้ได้ ผลไม้นี่คือได้ประมาณเกือบ 5,000 อะพี่น้อง ประมาณเกือบ 5,000 ขายเห็ดด้วยเนาะ เห็ดดีเยอะจริงๆ แต่ว่าคนไม่ค่อยสั่งมากนะคะ เห็ดขายยากจริงอะ แต่ผลไม้นี่โอ้ ขายดีมากเลยพี่น้อง ขายแบบขนาดจะวายแล้วนะ คนมาสั่งอีก เอ้า ไปเจอป่าอีก <laughs> ปีหน้าเอาใหม่ ขนาดเราทำงานด้วยเนาะพี่น้อง ยังได้ค่ะ ยังได้บอกว่าฉันทำงานด้วยแล้วฉันไปเก็บผลไม้ไม่ได้หรอก คือทำงานทำความสะอาดนี่เหนื่อยมากเลยนะพี่น้อง เหนื่อยสุดๆ เลย แต่ว่าโชคดีเนาะ โชคดี โชคดีมาก ก็จะสิ้นปีแล้วพี่น้อง ก็ขอแค่นี้ก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสักพักเนี่ยจะไปธนาคารเนาะ ที่ว่าเป็นตู้ปั่นเครื่องเนาะ ใส่แบงค์เนาะ ก็มาคลิปสั้นๆ เนาะพี่น้อง ไม่รบกวนพี่น้องมากหลาย มาก มากหลาย เดี๋ยวจะส้มตำกินนะพี่น้องเนี่ย <laughs> ส้มตำ ฉลองเก็บผลไม้เสร็จแล้ว เหลือเราก็ตอนนี้ก็เพาะถั่วงอกเนาะพี่น้อง ทุกอาทิตย์ก็จะ คนจีนเขาบอกให้เพาะถั่วงอกต่อๆ ไปเลย <laughs> ฉันบอกโอ้เหนื่อยมากนะ เดี๋ยวก็กำลังแช่ถั่วงอกอยู่ เดี๋ยวก็ไปเพาะต่อเลย <laughs> ได้เท่าไหร่ก็เอา ถั่วงอกก็ไม่ได้เยอะมากละพี่น้อง เก็บช่วยเหลือคนปีหน้า ปีหน้าถัดไปเนาะพี่น้อง เราทำงานด้วยเนาะ เราได้เงินจากที่ทำงานด้วย ก็ขอแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง สวัสดีนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ สวัสดีวันเสาร์ค่ะ